ผลิตภัณฑ์ VM Plus ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับพรีเซนเตอร์สองสาวสุดเซ็กซี่ ที่ฮอตที่สุดในโลกแห่งโซเชียลเน็ตเวิร์ก คนแรก สาวสวยสุดเซ็กซี่จากนิตยสาร FHM การันตีด้วยฉายาพริตตี้ระดับเงินล้าน นั่นก็คืออะตอม ภักจิลา วิศววิสุทธ์ อีกหนึ่งสาวสุดเซ็กซี่ ที่มีดีกรีความฮอตจากเวทีแม็กซิม หมวย พิราวัน อารีลอด และอีกหนึ่งหนุ่ม ผู้มีอารมณ์ขัน แอบแฝงไปด้วยความเจ้าชู้ในสไตล์ป๋า สมเล็ก สมชาย ผลิตภัณฑ์ VM Plus ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ โดย VM Plus ได้จัดกิจกรรมไปสร้างความสนุกสุดเหวี่ยงให้กับคุณผู้ชายทั่วประเทศ นั่นคือกิจกรรม สังสรรค์ครับ
Girl, I've been all over the world looking for you. I'm known for taking what I think I deserve, and you're overdue. And if you listen, you can hear me through the radio in that bright white noise. What I've been missing in my life, what I've been dreaming of. You'll be that girl, you'll be that girl, you'll be
Everything you want, so let me get up there. I'm the baddest baby in the atmosphere. Tell me what you want, so we could do just what you like.
You make me feel
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร VM Plus ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ www.facebook/vmplusthailand
And if I listen, I can hear you through my radio.